สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มาดูกันว่าคุณจะผ่านบททดสอบข้อนี้ไปได้ยังไง ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวลูกช้างช่วยชี้แนะแนวทางด้วยเถิด ว่าคุณจะผ่านบททดสอบข้อนี้ไปได้อย่างไรกันนะคะ มาดูกันว่าบททดสอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ คุณจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ยังไง ขอพลังงาน 5 ใบนะคะ มาดูกันว่าบททดสอบของคุณน่ะมีเรื่องอะไรแล้วคุณจะผ่านไปได้ไหมคะ ว้าว King of Wands ไปได้แน่นอน เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องและตัวคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีไฟในตัว มี passion ในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ สนุกสนาน เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยสนับสนุนคุณเสมอเป็นแมวเก้าชีวิตที่จะไม่ดับลงนะคะ จะมีคอยเติมให้คุณหนุนนำคุณเสมอนะคะ คุณผ่านไปได้แน่นอน โอ้ ตามมาด้วย King of Wands นะคะ King of Wands และ King และ Queen มาเลยนะคะ ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีความสามารถอดทนขยันขันแข็งนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นภาวะผู้นำสูงมากนะคะ คุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก คู่ของคุณก็เช่นกันนะคะ บททดสอบครั้งนี้ในการทำงานครั้งนี้คุณจะผ่านด่านไปได้ไหมคะ มันเป็นเรื่องที่คุณบางเรื่องคุณอาจจะต้องปิดหูปิดตาไม่รับรู้ หรือตัดสินใจให้ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ฟังหูไว้หูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจให้มันถูกต้องและชัดเจนนะคะ หกดาบ อะไรที่ไม่โอเคนะคะ คุณก็หันหลังเดินไม่ต้องสนใจออกเดินหน้าต่อไปนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าอันไหนไม่โอเค มันถึงเวลาที่ต้องไปไม่ต้องสนใจมันก็ถึงเวลานั้นแล้วนะคะ ถามว่าผ่านด่านได้ไหม คุณผ่านด่านนี้ไปได้แน่นอนนะคะ คุณจะพบกับความสุขความสมบูรณ์นะคะ 10 เหรียญเลยนะคะ 10 เต็ม 10 มันเป็นบททดสอบที่เข้ามาทำให้คุณต้องห่างกันต่อสู้ หรือใช้ความคิดเพื่อดับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคที่การเรียนรู้ <laughs> ว้าว เห็นไหมคะ ความอึดอัดที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่จะดับมันได้ เพราะคุณเป็นคนคิด คนที่จะดับความคิดในการที่จะผ่านด่านนี้ไปก็คือตัวคุณเองนะคะ ว้าว หลังจากที่คุณผ่านด่านนี้ไปได้ คุณจะได้รับของขวัญที่มีค่านะคะ ได้รับของขวัญก้อนใหญ่เลยนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ